สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาพบกับทีมงาน STU นะคะวันนี้ทีมงาน STU จะเริ่ม ติว ข้อสอบภาคขอตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนให้กับทุกท่านนะคะ ก็จะเป็นการอ่าน คำถามแล้วก็อ่านคำตอบนะคะเลยนะคะหนูจะ ทำคลิป สั้นๆนะคะไว้ให้ ทุกท่านได้ฟังนะคะตอนนี้นักพัฒนาชุมชน มีตำแหน่ง ว่าง สิบห้า ตำแหน่งนะคะจากประกาศคนสมัครทั้งหมด สี่หมื่น กว่าคนนะคะก็ คือ ตำแหน่งเนี่ยอาจจะบรรจุครั้งแรกแค่ สิบห้า ตำแหน่งนะคะแต่ว่าคือ บัญชีจะมีทั้งหมดอยู่ สอง ปีนะคะก็คือถ้าเกิดว่าอปทไหนตำแหน่งว่างนะคะ คนที่ได้บรรจุแรกๆนะคะลำดับ คนที่ได้ลำดับแรกๆก็จะได้เรียกบรรจุไปเป็นระยะระยะนะคะ ค่ะยังไงก็ รอติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะและพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย ติวกันเลยนะคะ แนวข้อสอบภาคขอตำแหน่งนักพัฒนาชุมชน ข้อหนึ่ง การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ใช้หลักเกณฑ์ตามกฎหมายฉบับใด ตอบข้อสองนะคะ ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วย หลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสอง ข้อสอง ผู้พิการและผู้ป่วยเอดส์ ซึ่งได้รับเงินสงเคราะห์จาก ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจ่าย เงินสงเคราะห์เพื่อการ ยังชีพของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วจะมีสิทธิ์รับเบี้ย ยังชีพผู้สูงอายุได้ อีกหรือไม่เพราะเหตุใด ตอบคอควาย ได้เพราะระเบียบ ยกเว้นกรณีดังกล่าวนะคะ ค่ะ ข้อสามนะคะ ข้าราชการบำนาญมีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือไม่ เพราะเหตุใด ข้อนี้จะตอบงองูก็คือกอไก่และขอไข่นะคะ กอไก่คืออะไร ไม่ได้เพราะได้รับสิทธิสวัสดิการจากรัฐแล้ว ขอไข่คือไม่ได้เพราะระเบียบได้กำหนดห้ามไว้นะคะ ข้อสาม ข้อสี่ ผู้ที่จะมีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ในปีงบประมาณถัดไปจะต้องไปลงทะเบียนที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภายในเดือนใดนะคะ ระเบียบใหม่ล่าสุดนะคะ ก็จะเป็นสองช่วงนะคะ ก็จะเป็นช่วงเนี่ยนะคะ ตุลาคมถึงพฤศจิกายนของปีนั้นๆนะคะ แล้วก็จะเว้นช่วงคือเดือนธันวานะคะ ก็คือเราจะไม่รับลงทะเบียนเดือนธันวานะคะ จะเริ่มอีกทีก็คือเก็บตกเดือนมกราคมถึงเดือนกันยายนนะคะ ถ้าเกิดว่าข้อสอบมีตอบสองช่วงก็ตอบแบบนี้นะคะ ตุลาถึงพฤศจิกา แล้วก็มามกราถึงกันยา หรือถ้าเกิดข้อสอบเป็นแบบนี้เราก็ตอบมกราถึงพฤศจิกานะคะ ค่ะ ข้อห้านะคะ คำว่า โอ เอส ซี ซี หมายถึงข้อใด ตอบคอควายนะคะ ศูนย์ช่วยเหลือสังคม อันนี้เป็นของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับนักพัฒน์นะคะ ข้อหกนะคะ กลุ่มเป้าหมายหลักของ โอ เอส ซี ซี คือการให้ความช่วยเหลือผู้ใดตอบนะคะ เด็กสตรีผู้สูงอายุและคนพิการนะคะ ข้อเจ็ด โอ เอส ซี ซี มีเป้าหมายหลักช่วยผู้ประสบปัญหาในด้านใด ตอบ ถูกทุกข้อนะคะ ข้อนี้ก็คือด้านการค้ามนุษย์ แรงงานเด็ก การตั้งครรภ์ไม่พร้อม คุณแม่วัยใสนะคะ ข้อแปด สายด่วนหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ คือข้อใด ตอบงองู หน่วยรับแจ้งเหตุเบาะแสของ โอ เอส ซี ซี ข้อเก้า การค้ามนุษย์อยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยงานใดตามความหมายของ โอ เอส ซี ซี ตอบข้อข้อคอควาย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ